ค่ะ วันนี้นะคะ คุณดูแลสุขภาพตัวเองหรือยังคะนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองเลยนะคะ เรามาสังเกตตัวเราว่าสุขภาพของเราเป็นยังไงนะคะ โรคทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ โรคภัยก็เยอะนะคะ โรคก็เยอะนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ทำไมว่าเดี๋ยวนี้หน้าตาเปล่งปลั่งสวยงามนะคะ หน้าตาเปล่งปลั่งผิวพรรณสวยงามมากขึ้น เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามีของดีนะคะ มีของดีก็คือทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรานะคะ ของบริษัท BMP นั่นเองนะคะ ก็คือทานตัวนี้คือ KP12 นะคะ ทานวันละ 1 แคปซูลนะคะ ตัวนี้ก็คือจะปรับขับซ่อมระบบเลือดของเรานะคะ และป้องกันได้ทุกโรคเลยนะคะ ตอนนี้โรคภัยเยอะนะคะ โรคเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ค่ะ ทานควบคู่กันนะคะ ตัวนี้ตัวซันคอร่าคูต้านะคะ ตัวนี้ก็คือจะเน้นเรื่องผิวพรรณค่ะ สำหรับผู้หญิงเรา ฮอร์โมนของผู้หญิงเราก็จะปรับสมดุลนะคะ ทานควบคู่กันวันละ 1 แคปซูลก่อนนอนนะคะ แล้วก็จะออร่าสวยนะคะ สวย ท่านไหนที่อยากสวยดูแล้วว่าตัวเรามีความเปลี่ยนแปลงยังไง อยากสวยนะคะ ทานชุดนี้เลยนะคะ 1,900 บาทนะคะ ตั้งแต่ทานนะคะ รู้สึกว่าหน้าตาเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล หน้าตาสดใส สวยขึ้นนะคะ ท่านไหนสนใจทักแชท ID ประกายดาวมาเลยนะคะ 1,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ค่ะ ทักมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ